หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีกี่ตัว อันนี้ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สองโอเค โอเคป่ะ นะครับ เฮ้ยจริงๆผมว่าเอาสามตัวดีกว่านะ จะได้จะได้เห็นภาพ เอาลบใหม่ เอาสามตัวนะเอาสามตัวนะ C C
อืมอืมอืม
นั่นคือฟิล์มเหรอ
ใช่แล้ว
ขั้นแรกวาดรูป
ซื้อมาติดเอง
ขั้นตอนที่สอง run number
ติดร้านแพงแน่ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่กี่บาทเองสิบกว่าบาทเองมั้ง
หนึ่ง สอง
Shopee Shopee โอ้โหเหลืองอีเลยเคสโทรศัพท์กู
สาม ต่อไปนะครับจะเป็นเงื่อนไข ที่นิสิตจะต้องรู้ A สำคัญนะ ตั้งใจฟังให้ดีนะ ถ้า Hamiltonian หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ ไปเรื่อยๆ ให้เท่ากับอัลฟา โอเค ในขณะที่ H หนึ่ง สอง หนึ่งกับสองอยู่ใกล้กัน หนึ่งกับสองอยู่ใกล้กัน สอง สามอยู่ใกล้กัน ต่อไป สาม สี่ก็อยู่ใกล้กัน ง่ายๆ ถ้าเลขอยู่ใกล้กัน ให้เป็นเบต้า โอเคป่ะ
<coughs>
ให้เป็นเบต้า มีผิดตรงไหนเนี่ยมีผิดตรงไหน
มึงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
โอเค
<laughs>
คราวนี้ที่ให้ run number นะครับ ที่ให้ run number หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ที่ให้
เชี่ยโทรศัพท์แตก
run number หนึ่งสองสาม ก็คือ Hamiltonian หนึ่ง หนึ่ง ก็คือของตัวที่หนึ่ง Hamiltonian สอง สอง คือของตัวที่สองนะครับ นะ เพราะฉะนั้น มันจะมืดเหมือนงงๆไปเนี่ย นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมายังอยู่ข้อ B นะ ถ้าตัวเลขอยู่ห่างกัน
มึงโทรศัพท์เป็นรอยอ่ะ
เช่น H
กล้องเป็นรอย
หนึ่ง สาม
โทรศัพท์โอ้
ให้เท่ากับ H หนึ่ง สี่
เจ็บ
ให้เป็นศูนย์เลย
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดไอ้เชี่ยเป็นรอยได้ไงอะ
นะครับให้เป็นศูนย์เลย
ตอนตกตอนนั้นแน่เลยอ่ะ
นะครับ เอาให้เป็นศูนย์นะครับ Hamiltonian Hamiltonian ครับ นะ Hamiltonian operator นะครับ
เชี่ยกูต้องแกะอันนี้ออกแล้ว
ในขณะที่ overlap integral เออ integral s นะ หรือเราเรียกว่า overlap นะครับข้อ
เป็นรอยเลย
C ต่อไปข้อ C นะครับ
มันเป็นรอยขนาดนี้ว่าฝุ่นเกาะ
ต่อไปข้อ C นะ S หนึ่ง หนึ่ง S หนึ่ง สอง ไอ้ไอ้ที่เรากำหนดเหมือนชีตที่แล้วนะครับ H กับ S นะครับ นะ ให้เท่ากับหนึ่ง ที่เหลือเป็นศูนย์ครับ นะข้อ D ที่เหลือเน้นคำว่า zero S หนังสือมันเก่าแล้วมันจะไม่ชัดนะครับ ถ้า S หนึ่ง สอง เช่น S หนึ่ง สอง S หนึ่ง สาม index ไม่เท่ากันให้เป็นศูนย์นะ index ไม่เท่ากันให้เป็นศูนย์
กูต้องแกะแล้วอีจอก
ก็จะเป็นหวัดด้วยไม่ใช่นะ โอเค เอ้าสุดแค่นี้เหรอ อ๋อปัดมาทางนี้ ดังนั้นจาก Circular Matrix ตัวนี้ หนึ่ง หนึ่ง H หนึ่ง เป็นอะไรนะ อัลฟาลบ E S หนึ่ง หนึ่ง ก็คือหนึ่ง ต่อไป H หนึ่ง สอง ก็คือเบต้า
ตั้งใจอัดคลิปอยู่
E ซ้ำกันตัวนี้เป็นศูนย์เทอมนี้เป็นศูนย์เทอมนี้ก็เป็นศูนย์ต่อไป H หนึ่ง N หนึ่ง N มันห่างกันนะหนึ่งกับ N ไกลกันมากเทอมนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมเนี่ยที่มันห่างกันที่มันห่างกันมากๆนะครับให้เป็นศูนย์ส่วนตัวนี้ไม่ตรงกันเทอมนี้ก็เป็นศูนย์นะต่อมาบรรทัดที่สอง H หนึ่ง สอง ตัวนี้จะได้เบต้าลบ E เนาะตัวนี้เป็นศูนย์ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยโทรศัพท์
เสร็จแล้ว H สอง สองก็คืออัลฟา
มึงโทรศัพท์เป็นรอยเหี้ยอะไรมันแตก
E
โทรศัพท์แตก
S สองสองก็
ทำร่วงเหรอ
อีสัน
คือ
ฮะ
ทำร่วงเหรอ
หนึ่ง เนาะ
ไม่รู้
มันคิดว่ามันอยู่ในเคสแล้วมันมีอะไรเศษอะไรหรือเปล่ามันแบบกระทบกันอะ
นั้นตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์
เอออาจจะเป็นไปได้
เสียสีกันเออ
จากสมการ สิบสามจุดสามสอง
กู
นะครับ เมื่อเราแทนค่าเงื่อนไขต่างๆลงไปแล้วนะปัดไปทางขวา เราจะได้สมการนี้ครับ สมการ สิบสามจุดสามห้า เห็นไหมเราแทนค่าลงไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและจุดประสงค์เพื่อเขียนจุดประสงค์มาด้วย
อุ้ย สีเขียวสวยจัง อุ้ยสีเขียวสวย
หาค่า e นะครับเพื่อหาค่า e เพื่อหาค่า e เท่านั้น
อันนี้คืออะไรจระเข้เหรอ
ไอ้ที่ทำทำกันมาเยอะๆเนี่ยเพื่อหาค่า e นะครับ
จระเข้เหรอ
แต่ด้วยตัวแปรเยอะนะครับเนื่องจากตัวแปรมันเยอะมากนะ
เรียกเขาเป็นจระเข้มังกรคือ
นักคณิตศาสตร์บอกว่าไอ้ขี้เกียจเขียน
อับจนเลยอ่ะ
เมื่อขี้เกียจเขียนกำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่นะครับให้อัลฟาลบตัวนี้เท่ากับ x นะ นะเท่ากับ x แล้วก็สมการนี้นะ สมการนี้นะครับ เอาเบต้าหารตลอด เบต้าหาร เอาเบต้าหารตลอดนะ เพราะฉะนั้นเทอมนี้ เทอมนี้ก็จะได้เบต้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เบต้าหารเบต้า มันก็คือหนึ่ง เบต้าหารเบต้า มันก็คือหนึ่ง
เชื่อกูต้องทำการบ้านในนี้นี่หว่า
เนาะ ส่วนเทอมนี้ก็จะหารด้วยเบต้า
เสรีอีสัตว์วันเนี้ยโอ้งานกูเยอะจริงนี่
เห็นป่ะ เบต้าหารตลอดนะครับ หารเสร็จแล้วคุณจะสังเกตให้อัลฟาลบ e
เออแล้วก็ตรวจอินออเอ้ยไม่ใช่ตรวจอินตู
หารด้วยเบต้าเท่ากับ x เพราะฉะนั้นเมื่อหารแล้ว
เขาบอกเขาจะส่งไม่ใช่เหรอ
เมื่อหารแล้วนะครับ
ส่งวันไหนอะ
นะ
เออ ตรวจอินตู
x
ส่งภายในวันนี้ปะ
มันก็จะได้เมทริกซ์ที่เป็นแบบนี้นะครับ
ฮะ
เมทริกซ์ที่เป็นแบบนี้ สรุปก็คือเมทริกซ์ที่ได้ก็คือมี x อยู่ด้านข้าง
ตรวจภายในวันนี้ปะ
อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหนึ่งประกบ มีหนึ่งประกบนะ ไปเรื่อยๆ เนาะ ก็จะมีหนึ่ง มีหนึ่ง มีหนึ่ง แต่อย่าลืมว่า x เท่ากับอัลฟาลบ e หารด้วยเบต้านะ นะครับ นะ ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณเขียนอัลฟา e เบต้าเขียนไปเรื่อยๆ ขี้เกียจเขียนนะครับ มันเยอะนะ ทำเป็น x จะง่ายนะครับ และอย่างหนึ่งในการหา determinant ก็จะหาง่าย หาได้ง่ายนะครับ เอานะ เอานะ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
อ๋อ ภายในวันศุกร์ไอ้เมียว เมียวส่งอินตูภายในวันศุกร์
พอเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นอันนี้สรุปครับ
อินตูตรวจให้ส่งให้อาจารย์ภายในวันศุกร์โว้ยไม่ใช่วันนี้
หนึ่งสเก็ตเห็นไหม วาดรูปโมเลกุล หนึ่งคือสเก็ตวาดรูปโมเลกุลนะครับ
ก็ส่งภายในวันศุกร์
สอง run number นะ number หนึ่งสองสาม
เออส่งภายในวันศุกร์ไงเพราะว่าเขาจะให้เฉลยมาคืนนี้
นะ ไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับ
มันก็ทำให้กูตกใจนี่
ไปเรื่อยๆจนถึง n อ่า เสร็จแล้วนะครับ เรามีกี่โมเลกุลนะ เรามีกี่โมเลกุล เราก็นำไป fill ไปเติมอยู่ในเมทริกซ์นะ เรานำไปเติมอยู่ในเมทริกซ์นะ อันนี้เนาะนำไปเติมในเมทริกซ์เห็นไหมนำไปเติมเมทริกซ์
เอ้ยเข้าแล้วเหรอ
เติมเติมเติมเราก็ได้เมทริกซ์ที่อยู่ในรูปของค่า x พวกนี้นะครับ อยู่ในรูปค่า x พวกนี้ ถัดมา ยกตัวอย่างเช่น Step ที่หนึ่งนะครับ วาดรูป เห็นไหมวาดรูป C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  หมดเลย Run number หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อันนี้สำหรับไฮโดรคาร์บอนนะ ไฮโดรคาร์บอนอย่างเดียวนะ ส่วนเบนซีนนะ เบนซีน คุณก็วาดรูปออกมาก่อน เสร็จแล้วให้ run number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เออมันยังไม่ลงอ่ะพี่วอ
หก มีแค่หก <laughs> ไม่มีเจ็ด
อ้าวทำไมของพี่วอลงแต่ทำไมของกูไม่ลงวะ
การ run number run ให้ต่อเนื่องนะครับอย่ากระโดดข้ามไปข้ามมานะ นะครับ run อย่างหนึ่ง สอง สามนะฮะ เรียงไปนี้ สี่ ห้า หก นะครับ ยกตัวอย่างเช่น
ทำไมไม่ลงอ่ะ
บิวตาไดอีนนะครับ นะ การ fill matrix นะ การ fill matrix มาดูนะ การ fill matrix คุณวาดรูปคุณ run number เสร็จแล้วนะครับ คุณตีตีกรอบนี้เลยปึ๊บ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ มีสี่ตัวใช่ไหม มีสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ แล้วคุณก็ เติมตามนี้เลย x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  นะครับ นะ อันนี้คือมันเรียงต่อเนื่องไง มันเรียงต่อเนื่องนะครับ มันเรียงต่อเนื่อง นะ โอเคป่ะ นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ส่วนเบนซีนเนี่ย เบนซีนหกกับหนึ่งนี่มันจะติดกัน คุณเห็นไหม หกกับหนึ่งมันจะติดกัน อันนี้เป็นตัวอย่าง นะ อันนี้ก็ยังหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม เห็นไหมหนึ่งเหมือนเดิม หนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ อันนี้คือ original นะ นี่คือ original มันจะมีหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มี X อยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่เคสวงเบนซีนเนี่ย เคสวงเบนซีนเนี่ย หนึ่งกับหกมันติดกัน หนึ่งกับหกมันติดกัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันจะ มันจะมีหนึ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่า มาได้ไง คุณลองเขียน อันนี้เป็น H หนึ่งหกลบ E S หนึ่งหก ถูกต้องไหม เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ หนึ่งหก H หนึ่งหก เป็นอะไรครับ เป็นเบต้าป่ะ ลบ E S หนึ่งหก ศูนย์ เห็นไหม มันก็ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ตำแหน่งนี้ก็เลยได้เบต้า เนาะ พอได้เบต้า เอาเบต้าหารตลอด เบต้าหารเบต้า มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งนั่นเอง นะครับ นะ ตำแหน่งนี้นะ ส่วนตำแหน่งนี้ ส่วนตำแหน่งนี้ เดิมมันก็จะกลายเป็น h หกหนึ่งลบ e s หกหนึ่ง h หกหนึ่งมันติดกันก็กลายเป็นเบต้าลบ e ตัวนี้ศูนย์เพราะฉะนั้นมันก็คือได้เท่ากับเบต้า เราเอาเบต้าหารตลอด มันก็คือเบต้าหารเบต้ามันก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการนะ ง่ายไหม เห็นไหมหนึ่งกับหกติดกัน ต้องคิดแล้วนะครับหนึ่งกับหกติดกัน นี่คือตัวอย่าง ต่อมานะครับ นะเสร็จแล้วเราก็หาเมทริกซ์นะครับ อันนี้ก็เป็นนำไปหาค่า x ออกมานะ หา determinant แล้วจับหา det นะ det ของเมทริกซ์นะ ของเมทริกซ์นี้จับเท่ากับศูนย์แล้วหาค่า x ออกมานะครับ หาค่า x ออกมาเนาะถ้าคุณใครเคยใช้ MATLAB บ้าง ใครเคยใช้ MATLAB ไหมมีมีใครเคยใช้ไหม MATLAB พิมพ์สองบรรทัดได้คำตอบเลยนะครับ <laughs> นะนะครับ ได้คำตอบทันทีนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างง่ายๆ
หึไม่เคยเรียนวิชานี้เลย
อ่าคุณก็จะได้ค่า e ออกมานะครับ นะ ค่า e ค่า e จะอยู่ในในสมการนี้นะครับ หลังจากได้ค่า e นะครับ อันนี้ หลังจาก หลังจากได้ e ต่อไปนะครับ ต่อไป หา coefficient นะครับ หา coefficient นะ พอได้ energy เพื่ออะไรครับ หา coefficient เพื่ออะไรครับ เขียนไม่พอ เพื่อให้ได้ wave function นั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้ wave function เพราะว่า wave function เราเท่ากับ a หนึ่ง phi หนึ่งบวก a สอง phi สองบวกไปเรื่อยๆนะครับ เราหา coefficient ก็คือหา หา a หนึ่ง a สองพวกนี้นะครับ หา a หนึ่ง a สองนั่นเองนะครับ ก็จะจบกระบวนการ เราได้พลังงาน เราได้ wave function เสร็จ แค่นี้ Amazing <laughs> ถามว่าวิธีการนี้เขาไปใช้ไหม ไม่ใช้แล้วครับ เรียนไปทำไมไม่รู้ <laughs> นะเรียนเพื่อเพื่อนำไปใช้ขั้นตอนที่สูงขึ้นนะครับนะนะครับ เอาแล้วนะ พอได้ e e ก็ไปหา coefficient เราก็จะได้ wave function ของเรานะครับ โอเค หน้าถัดไป ตัวอย่างแล้ว ตัวอย่างแล้วครับ มาตัวอย่าง มาตัวอย่างหนึ่งหนึ่งคือ วาดรูปโอเคป่ะ วาดรูปสอง run number สามเอามาลงเมทริกเนาะเอามาลงเมทริกนะ
อุ๊ยเนี่ยทำไมพี่วอขึ้นแล้วทำไมของกูไม่ขึ้นวะอีชิบหาย
พอพอพอไปไหวไหม อันนี้หนึ่ง h หนึ่งหนึ่งลบ e s หนึ่งหนึ่ง h หนึ่งสองลบ e s หนึ่งสอง
เอ้ยทำไมไม่มี
h สองหนึ่งลบ e s สองหนึ่ง h สองสองลบ e s สองสองเราก็ดู index h หนึ่งหนึ่งนะมันก็คืออัลฟานะมันก็คือเปลี่ยนสี ตัวนี้คืออัลฟาลบ e s หนึ่งหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งมันก็จะได้เทอมนี้เห็นไหมได้ตรงนี้ ส่วนนี้ h หนึ่งสอง c ตัวที่หนึ่งติดกับ c ตัวที่สองเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเบต้าลบ e s หนึ่งสอง index ไม่เท่ากันศูนย์
ไอ้เชี่ยเจอแล้วเอาใหม่ลงใหม่ก่อน
มันก็จะเหลือแค่เบต้าตัวเดียว ต่อไป s สองหนึ่งเอ๊ะอะตอมที่หนึ่งกับอะตอมที่สองติดกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้คือเบต้าลบ e คูณศูนย์มันก็จะได้เบต้า
ลงใหม่ก่อน
ในขณะที่ s สองสองก็คืออัลฟาลบ e คูณหนึ่งมันก็คือได้เมทริกซ์มันก็คือได้ตัวนี้คืออะไรอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับ ให้ x เท่ากับตัวนี้นะเอาเบต้าหารตลอดนะฮะหนึ่งส่วนเบต้าหารตลอดนะมันก็จะได้กลายเป็นอัลฟาลบ e หารเบต้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งแล้วก็อัลฟาลบ e หารเบต้านะเสร็จแล้วให้ x แทนลงตรงนี้มันก็จะได้มาเป็นตรงนี้นะครับเนาะ เสร็จแล้วเราก็หา determinant นะครับ คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบนะ เราก็จะได้ x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x เท่ากับบวกลบหนึ่งนะ x เท่ากับบวกลบหนึ่งนี่นะ เขียนเป็นสองอัน อันนี้ x เท่ากับลบหนึ่งอันนี้ x เท่ากับหนึ่งจาก x เท่ากับอัลฟาลบ e หารด้วยเบต้าลบหนึ่งเท่ากับอัลฟาลบ e ส่วนเบต้าเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ e เท่ากับอัลฟา e ย้ายมานี่ก็จะเป็นอัลฟาบวกเบต้าอันนี้สำหรับ x เท่ากับลบหนึ่งอันนี้ก็จะได้ x เท่ากับบวกหนึ่งครับก็จะได้พลังงานมาสองอันนะครับได้พลังงานมาสองอัน คนนี้จะรู้ได้ไงว่าอันไหนสูงสุดต่ำสุดนะครับนะนะเอาลงเอาอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหมเออนะจากสีน้ำเงินนี้เนาะ circular matrix นะ circular matrix แล้วก็แทนค่าลงไปนะ x ตัวโอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ก็ได้ energy มาสองอันนะครับนะอ่าผมอยากให้คุณจำตรงนี้ไว้นะครับเลิกได้แล้วนะครับ โอ้โห สั่นจังเลย สั่นจังเลยนะครับ
น่าจะแฟนอาจารย์มั้ง
แม่สั่นจังเลยนะโอ้โห
อะไรนะแฟนหรือลูกก็ไม่รู้อ่ะคิดถึงแล้วอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่นี่เป็นเจตนาที่ให้ยืม iPad เปล่าเนี่ย
แบบแชทมันแชทมันเด้งขึ้นมาเดี๋ยวมึงก็เห็นในเนี้ย
ครับ เอาเหรอ เชื่อดีไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอเค ล้อเล่น ล้อเล่น <laughs> นะ โอ้โห
มันมีแชทแชทเด้งแชท
ท่าทางจะดุนะคนนี้นะ <laughs> โอเคนะ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าจำค่านี้ไว้เบต้านี่เป็นลบนะ เบต้านี่เป็นลบ นะ เมื่อมีเบต้าเป็นลบใช่ไหม อัลฟาพอลบลบด้วยเบต้ามันก็จะต่ำลงมานะครับ มันก็จะต่ำลงมานะ เพราะฉะนั้นที่ ground state ก็คือตัวนี้นะครับนะที่ ground state แล้วก็ที่อัลฟานะครับ
เป็นยัง
พอลบเบต้ามันก็ขยับลงมานะครับ
เป็นยังไง
อุ้ย โอเค เออเลิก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 ได้แล้วนะครับ เลิกได้แล้ว เดี๋ยวไปทำภารกิจสำ